สวัสดีค่ะ Beauty Inspired by Modeer ค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ Beauty Inspired by Modeer ค่ะ
รายการของเราก็เป็นเทปแรกนะคะ ที่จะมาให้ข้อมูลความรู้แล้วก็สาระน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะคะ
พี่พึ่งคะสารสเตียรอยด์อะค่ะเรนอยากทราบว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรคะพี่พึ่ง
เจ้าสารสเตียรอยด์เนี่ยจริงๆเขาเอาไว้รักษาอาการพวกแพ้นะคะ แล้วก็อักเสบเฉียบพลัน
ค่ะ
แต่ที่มันเป็น hot issue ในโลกของไซเบอร์เนี่ยก็เพราะว่ามันถูกเอามาใส่ในพวกผลิตภัณฑ์ ซึ่งวันนี้นะคะผึ้งก็ได้เชิญคุณหมอเข้ามาร่วมในรายการนะคะ เพื่อจะได้ให้ข้อมูลความรู้ในเชิงเบื้องลึกเกี่ยวกับเรื่องของสารสเตียรอยด์กันค่ะน้องแนน
ค่ะตอนนี้นะคะแนนอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวพรรณและความงามค่ะคุณหมอรุ่งโรจน์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
หมอ
ค่ะคุณหมอคะจริงๆแล้วเนี่ยแนนสงสัยมานานแล้วว่าไอตัวสารที่ชื่อว่าสารสเตียรอยด์มันคืออะไรกันแน่คะคุณหมอ
สารสเตียรอยด์เนี่ยความจริงมันเป็นฮอร์โมนที่อยู่ในร่างกายของเรา
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยต้องสร้างสารสเตียรอยด์เพื่อเอาไว้ใช้ปรับสมดุลเกี่ยวกับการทำงานของระบบต่างๆของในร่างกาย ตัวอย่างของสารสเตียรอยด์ก็เช่นพวกฮอร์โมนเพศ หรือว่ากลุ่มที่เป็นสารที่อยู่ในน้ำดี ซึ่งอยู่ใน
ค่ะ
ถุงน้ำดีของเราเนี่ยแต่ว่าในทางการแพทย์เนี่ยก็เอามาใช้ประโยชน์ในแง่ของการรักษาเช่นรักษาภาวะผื่นแพ้ หรือว่ารักษาภาวะแพ้เฉียบพลันหรือแม้กระทั่งเอาไว้ใช้กดภูมิคุ้มกันเพื่อรักษาโรคบางอย่าง
คุณหมอคะแล้วอย่างนี้ค่ะพอมันเข้ามาอยู่ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอะคุณหมอมันจะมีอาการอย่างไรแล้วก็มันอันตรายยังไงอะคะ
ปกติแล้วสเตียรอยด์เนี่ยเวลาที่เราเอามาใช้เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างสเตียรอยด์ของตัวเองเนี่ยน้อยลง แล้วก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ย ถูกกดลงไป ถ้าเกิดเอามาใช้กับเครื่องสำอางเนี่ยซึ่งเครื่องสำอางเนี่ยเวลาเราใช้อยู่ทุกวันใช้อยู่ประจำเนี่ยเอามาทาที่ผิว มันก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของผิวเราเนี่ยมันแย่ลง พวกต่อมไขมันทำงานน้อยลง พวกเกราะที่ใช้ป้องกันเกี่ยวกับผิวของเราเนี่ยมันก็จะอ่อนแอลงด้วย
ค่ะคุณหมอแล้วไออาการติดสเตียรอยด์เนี่ยค่ะคือต้องดูยังไงคะว่าเราติดแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
การติดสารสเตียรอยด์เนี่ยมักจะเกิดอาการที่ผิวหนัง โดยที่เราเห็นชัดๆเนี่ยก็คือเรื่องของการเกิดสิวที่เขาเรียกว่าสิวสเตียรอยด์ซึ่งลักษณะของสิวสเตียรอยด์เนี่ยมันจะเป็นสิวที่หน้าตาเหมือนกันหมดเลยเนี่ยแล้วก็จะขึ้นพรึบในทีเดียวกัน มักจะเกิดขึ้นบริเวณหน้าผากหรือว่าบริเวณคางบริเวณแก้มนะครับแล้วก็นอกจากที่เกิดขึ้นบนใบหน้าแล้วเนี่ยอาจจะเกิดที่แผ่นหน้าอกหรือว่าเกิดที่หลังด้วยนะครับสำหรับสิวสเตียรอยด์ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเนื่องจากว่าผิวของเราเนี่ยมันอ่อนแอลงผิวเราก็จะแพ้ง่ายมันก็จะเกิดเป็นพวกผื่นแดงนะครับมักจะเห็นผื่นแดงรอบๆปากก่อนที่คางที่แก้มแล้วก็ผิวเราเนี่ยมักจะไวต่อแสงเพราะว่าเกราะที่ป้องกันผิวเราเนี่ยมันน้อยลงแล้วเวลาออกแสงออกแดดหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ยมันก็จะแพ้จะคันจะแห้งลอกครับ
คุณหมอหมายถึงว่าถ้าเกิดเราใช้ผลิตภัณฑ์บริเวณไหนของผิวหน้าแล้วมันมีเจ้าสารสเตียรอยด์ก็คือมันจะออกอาการทุกส่วนที่เราใช้ถูกไหมคะคุณหมอ
เบื้องต้นเนี่ยมันก็จะเป็นในตำแหน่งที่เราทาก่อนเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่โดนโดยตรงแต่ว่าพอเราใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ผิวเราก็จะมีเรื่องของการสื่อสารในระหว่างเซลล์เนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยแพ้สเตียรอยด์ไปทั้งหมด ฉะนั้นแรกๆเป็นอาการน้อยๆ แต่ว่าพอใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะขึ้นทั่วหน้าเลย
อ๋อแล้วที่คุณหมอบอกขึ้นที่หน้าอกลำคออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นเราทาที่หน้ามันก็ขึ้นหน้าอกกับลำคอได้ด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อถ้าเป็นที่หน้าอกกับเป็นที่ ลำคอเนี่ยพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นจากการกินสเตียรอยด์ในระยะยาว
กิน
ใช่ครับสเตียรอยด์มีในรูปแบบของยากินด้วยครับถ้าเกิดว่าใช้แบบยากินเนี่ยมันก็จะออกอาการ
กินเข้าไปเลย ค่ะ
ที่อวัยวะส่วนอื่น
ที่อวัยวะส่วนอื่นด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ เป็นครีมเครื่องสำอางเนี่ยก็มักจะออกฤทธิ์เฉพาะที่ออกที่ตรงใบหน้านะครับ
อย่างนั้นนะคะคุณหมอที่เขาบอกว่าอุ้ยใช้ปุ๊บหน้าเด้งภายในข้ามคืนก็ต้องระวังกันใช่ไหมคะอย่างนั้น
ใช่ครับต้องระมัดระวังครับซึ่งสารสเตียรอยด์เนี่ยเวลาใช้เป็นระยะยาวเนี่ยผิวเราอ่อนแอลงมากโดนนั่นโดนนี่แพ้หมดเลยแม้กระทั่งพวก โลชั่นหรือว่าพวกเครื่องสำอางที่เราเคยใช้มาก่อนเนี่ยซึ่งแต่ก่อนเราไม่เคยแพ้มาใช้มันก็จะแพ้นะครับสารสเตียรอยด์เนี่ยเรา มักจะไม่เจอเดี่ยวๆในผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางหรือว่าเรื่องของครีมทั้งหลายเรามักจะเจอพวกสารประหลอดร่วมด้วย
โอ้นอกจากเจอสเตียรอยด์เจอประหลอดอีกนะ
โอ้ยสารประหลอดน่ากลัวเออ
ใช่ครับเพราะว่าสารประหลอดเนี่ยมันจะทำให้ พวกเม็ดสีเนี่ยมันน้อยลงใช้รักษาพวกฝ้ากระจุดด่างดำแต่ว่าเวลาใช้เนี่ยสารประหลอดมันก็ทำให้ผิวเราแพ้เหมือนกันผู้ผลิตเขาก็ต้องใช้หาวิธีที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยทนต่อสารประหลอดได้มากขึ้นโดยการ เติมสเตียรอยด์ลงไปฉะนั้นเนี่ย ครีมที่มีสารประหลอดก็มักจะมีสเตียรอยด์ร่วมด้วยหรือแม้กระทั่งครีมที่มีสเตียรอยด์เนี่ยเราต้องการที่จะให้มีผิวเราขาวขึ้นเนี่ยก็จะเติมประหลอดลงไปอีก
ง่ายๆคือโดนสองเด้งใช่ป่ะ
ซึ่ง ใช่ครับโดนสองเด้ง
หน้าพังค่ะอย่างนี้ก็ยังไงก็หน้าพังเนาะถ้า
โดนทั้งสองตัว
ใช่ครับยังไงก็คือพวกนี้พังแล้วก็การรักษาค่อนข้างยากครับ
เป็นอย่างนั้น
ค่ะคุณหมออย่างนี้แนนสงสัยอะค่ะว่าถ้าสมมติแนนเนี่ยกำลังใช้ครีมตัวหนึ่งที่มีส่วนผสมของสารสเตียรอยด์แล้วแนนก็หน้าใสหน้าใสกิ้งเลยแนนก็ไม่รู้ตัวสิคะว่าไอ้ครีมที่แนนใช้อยู่อะมันมีสารสเตียรอยด์
ใช่ครับคือสารสเตียรอยด์เนี่ยการติดสเตียรอยด์กับการเกิดอาการของการติดสเตียรอยด์เนี่ยต่างกันนะครับคือผิวเราเนี่ยเริ่มติดสเตียรอยด์ตั้งแต่หลังจากที่เราใช้ไปประมาณ2สัปดาห์ละแต่ว่าอาการมันยังไม่ออกนะครับอาการมันจะออกก็ต่อเมื่อเนี่ยเราหยุดสเตียรอยด์พอเราหยุดสเตียรอยด์ปั๊บเนี่ยอาการมันจะออกมาทันทีเลยครับการที่ออกเนี่ยมันก็จะเป็นพวกผื่นเป็นพวก
ค่ะ
สิวเป็นพวกรอยแดงแล้วก็ทำให้ผิวเราบางลงด้วย
หมายความว่าถ้าสมมติแนนใช้ต่อไปเรื่อยๆเป็นปี ก็จะไม่มีอาการอะไรออกมาเลยก็จะหน้าใสกิ้งไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือปกติแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าผิวเราจะสังเกตได้อยู่อย่างหนึ่งก็คือผิวเราจะรู้สึกบางลง แต่พวกผื่นหรือว่าพวกสิวเนี่ยอาจจะยังไม่ออกแต่ถ้าเราหยุดทันทีหรือหยุดเมื่อไหร่เนี่ยพวกสิวพวกผื่นเนี่ยจะออกจะเห็นชัดเลยครับ
จะเห่อะขึ้นมาเลย
จะเห่อะขึ้นมาเลยครับแล้วก็ เวลาขึ้นเห่อขึ้นเนี่ย มันจะหน้าตาจะเหมือนกัน หน้าตาจะเหมือนกันเลยคือแบบพรึบทีเดียวเหมือนกับมีระเบิดปุ้งระเบิดของสิวออกมาเลยอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหน่ากลัวเนาะ
คุณหมอคะเพิ่งเคยได้ยินอาการที่เขาบอกว่าถ้าใช้ต่อเนื่องนานมากๆเป็นปีๆอะค่ะจะมีอาการที่เรียกว่า moon face อยากให้คุณหมออธิบายตรงนี้นิดนึง
อ๋อเรื่องของ Moon Face เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราได้รับสเตียรอยด์เป็นปริมาณสูงๆแล้วก็เป็นเวลานานๆนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะพบในแง่ของการใช้ยากินแต่ในเรื่องของการใช้ยาทาเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าเป็นสเตียรอยด์ที่มันมีฤทธิ์ค่อนข้างสูงแล้วก็ใช้เป็นระยะเวลาที่ติดต่อกันนานซึ่งลักษณะของ Moon Face เนี่ยน่าจะกลมแล้วก็มีการไขมันเนี่ยมันจะไปสะสมตำแหน่งที่มันไม่ควรจะสะสมนะครับทำให้จากหน้าที่เราดูเรียวๆเนี่ยกลายเป็นหน้ากลมๆเหมือนกับดวงจันทร์เขาถึงเรียกว่า Moon Face ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยแนนฟังดูจากที่คุณหมอเล่าเนาะมันฟังดูเป็นสารที่อันตรายอ่ะไม่น่าเอามาใช้กับผิวของเราได้แล้วทำไมอะคะแนนเห็นว่าในท้องตลาดเนี่ยยังมีขายอยู่เต็มเลย
จริงๆแล้วน้องแนนอย.เนี่ยเขาควบคุมนะคะเรื่องของสารสเตียรอยด์แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเครื่องบำรุงผิวเนี่ยออกมาเยอะมากค่ะก็อาจจะยังมีผู้ผลิตบางรายที่อาจจะยังฝ่าฝืนอะไรประมาณนั้นค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะคุณหมอก็อยากจะให้คุณหมอสรุปนิดนึงนะคะเกี่ยวกับพิษภัยของสเตียรอยด์นะคะ
สเตียรอยด์เนี่ย ถ้าอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของเครื่องสำอางหรือว่าเครื่อง ทาผิวครีมทาผิวพวกนี้เนี่ย ถ้าใช้ในระยะยาวเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าผิวติดสเตียรอยด์พอเราหยุดยาหรือว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องสำอางเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเรื่องของผื่นแพ้เรื่องสิวเรื่องผิวหนังอักเสบนะครับแดงแห้งลอกนะซึ่งการรักษา คนไข้ในกลุ่มพวกนี้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับแล้วก็เรื่อง สารสเตียรอยด์เนี่ยมันเป็นสารต้องห้ามในเครื่องสำอางฉะนั้นพวกเราเนี่ยเวลาที่จะต้องใช้เครื่องสำอางเนี่ยหรือว่าซื้อ เราจะต้องระมัดระวังนะครับต้องเลือกจากแหล่งผลิตที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือดูเรื่องของการรับรองของอย.นะครับว่าเครื่องสำอางนั้นเนี่ยผ่านการรับรองแล้วหรือยัง
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสารสเตียรอยด์ค่ะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้าเรามีแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเคยโดนสารสเตียรอยด์เนี่ยทำร้ายผิวจนผิวหน้าพังมาแล้วค่ะซึ่งถ้าเกิดใครที่สนใจเนาะอยากฟังประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงนะคะอย่าลืมติดตามเทปหน้าของเราค่ะสำหรับวันนี้ Beauty Inspired by Modeer หมดเวลาลงแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สนับสนุนความงามโดย Modeer และ Esta Clinic